มาจ้าหมูสามชั้นด้วยจ้า มากินเนื้ออะไรนี่กินแต่สามชั้นเอ้า แซ่บคัก
โอ้โหร้อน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 เลย
สามชั้นนัวๆเด้อพี่น้องเอ้ยสามชั้นเด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องกินแซ่บกินนัวนะคะ วันนี้ได้เมนูเป็นเนื้อย่างนะคะ เลี้ยงฉลองวันเกิด ของพี่สาวนะคะทุกคน
มาจ้ะมาจ้ะเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ มากินในอย่างน้ำกันเนาะ มาจ้าหมูสามชั้นเด้อจ้า มากินเนื้ออะไรนี่กินแต่สามชั้นเอ้า แซ่บคัก
โอ้โหร้อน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 เลย
แซ่บคัก
เสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้อง
นี่คนหลายอยู่มื้อนี้คนหลายอยู่
ตัดครึ่งได้ยัง ยังไม่ได้
มื้อนี้คนหลายจ้าวันเกิดจ้ะ
สามชั้นนัวๆเด้อพี่น้องเอ้ยสามชั้นเด้อ เห็ดเข็มทอง
ข้าวโพด เขมรลาวสวยทุกคน
ใจหลายภาษาใจมัน
นายจะแก๊สกดแล้ว น้องยายไหมน้องยายไหมสวัสดีค่ะก่อนจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มองลุงเชน
งานมองทางนู้นแล้ว
สวัสดีจ้าน้องยายไหมเด้อพี่น้อง
จ้า
ร้านยายแก๊ส อ่ะบอกพูดก่อนฝากผู้ชม มื้อนี้เบาๆเด้อพี่น้อง
เห็นหน้าผู้เบาเบาๆเลยเบาก้อน
อ่ะน้องบ๊ายบายน้องบ๊ายบายก่อนน้องบ๊ายบาย
เบาก้อน
น้องอยากไปเล่น
ไหมเห็นลุงอ้ายบ่บัดนี้ฮะอายลุงบ่
อ้ายผู้เบา
อ้ายผู้บ่าวโอ้ยเห็นผู้บ่าวละเบิ้งดี
ผู้สาวใหญ่สิล่ะ
อยากไปเล่นอยากไปเล่น
โอ้ยโอ้ยเอาแล้ว
สองคำ
มาเบิ้งเอากล้อง
ไอ้แม่มันก่อน ไปยังไหม
เบื่อยี่เบื่อเรียกยี่เบื่อ
ไปให้แม่มันก่อน
ตามฉันได้ไหม
คือเนี่ยเกิด เบื่อ
FC หลายพี่น้อง
ให้เบ้บัตร
นี่ปีมันไปชู
ไอ้ตัวยังค่ะ
ประกาศสวยๆพี่น้องเอ้ย
เอาเดี๋ยว
ผัวใดป้ามาของใดมาหาตัว
พี่น้องเอ้ย
เออ
สามชั้น
ได้มาได้มา
ไม่ทำหรอกไม่ทำหรอก
แย่งเชนกินแล้ว เชนได้กินแล้วนะเชนนี่
มา ก็ได้ มาก็ได้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ตีได้กิน
โอ้ยสามชั้นหอนๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งควนนะแม่เบิ่งควน
ป้านี่พี่ตีเขาตักให้แล้วไอ้ราดน้ำเลยไหม
เดี๋ยวใจเย็นไม่ครบ
สามชั้น
เผ็ดกัน
พ่อมาเอาฝั่งนี้ก็ได้เยอะเลย
นี่
เนื้อแดงๆเลย
แซ่บหลาย
ห่อนห่อน
มันสุกบ่ทันละพี่น้องเอ้ย
เวลามันนั่งไป
ห่อน
นะอ่ะโอเคเอาละ
เอาช้อนอีกอันหนึง
ไป
เอาป้า
กินไว้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยมันหอด
ป้ามา ตีย่างให้
เฮ้ย
ตีย่างให้
อืม
เนี่ย แต่ไม่ใช่หก เสียวเสียว เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้อนใจเนี่ย
ต้มสัก
ใส่ต้ม
ต้มสองต้ม
ไม่ค่ะ อ๋อต้มใส่กับบ้าน
น้องการมากินเนื้อย่างเร็ว
ใส่ใจก่อนนะ
พี่น้องเอ้ยมันหอน
โอ้โหควัน
ปิ่งว่าท่านไหนปิ่งว่าท่านไหนนี่ สด
ไม่ได้เอา ปลาแซลมอนมา
อืม
ยังบ่สุก โอ้โหควันอื้อหือ
โอ้ห่อน
เอาใส่แค่นี้ได้ มายี่แก๊ส
ไอ้แก๊สมาเขาล้างทิ้งมา
บ่ได้กิน
บ่ทันเด้อบ่ทันเด้อ
เนื้อปลาทุกคน
บ่ได้กินสักเทื่อดอก
เนื้อปลา
นี่มานั่งนี่มามานั่งนี่มาเขา
ว่าจะเอาหลาน
ทางนี้ยายแก๊สทางนี้
สิลุกมา
ใส่ไปใส่
มานั่งนี่มาเดี๋ยวเขาลุก
เอาสิลูกไปใส่
ทางนี้นั่งนี้แหละนั่ง
นักอยู่นี่ละ
ตรงกลางนี่แหละ
อันนี้อ่ะหมองกลางมา อันนี้
เขาหาอยู่บนกลาง
อันนี้แก๊สเข้าเลย
หน่วยอยู่บนข้างนี่ล่ะ
เดี๋ยวต้มให้นี่เต็มเลยแม่เดี๋ยวตักให้
เนี่ย บ่ได้กินข้าวเวียนน้ำ
เอาจะพักก่อน
นั่นแหละสุกแล้ว
บ่ได้กินข้าวเวียน
โอ้ยอยากกินหนังโคกเด้
เลี้ยง เลี้ยงร้านจนไม่ได้กินเขาว
เลี้ยงร้านจะบ่ได้กินข้าว
นุ่งแก้ว เอาไหนเนี่ย
ร้านยางมัดมือเลย
เอ็งเอาแก้วทำไมล่ะเอาแก้วนี้ก็ได้อ่ะ
ไม่ ไม่เป็นไร
ทีนี่แก้ว
แกง
เสียงแลน
มาเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยสามชั้นของมักเลย
มาเด้อเสียบๆน้ำกันเด้อจ้า
แก้วนั่นนะ
เนื้อปลานะคะทุกคนปลาดอลลี่ ใช่ไหม
โอ้ยสามชั้นปลาดอลลี่
ทอด
กินน้ำผักกาดแสบที่หยัง ไม่เอาให้น้ำด้วย
กับข้าวก็มีนะมีหรือยังกับข้าว
ยัง
ลูกบนเหนือ
สุกบ่ทัน
ใหญ่ๆ
มันสุกบ่ทัน จ้า
อุ้ยก็แม่กบมา
สามชั้นแล้ว
สามชั้นหลายเด้อพี่น้องเอ้ย กินให้หมดเด้อมื้อนี้
เอากินได้หรอ
โอ้ยได้เนื้อย่างตรงได้ข้าวได้นี่สั่นบ่อิ่ม
กินหยังก็บ่แล้วเขา
อืม
แบตหมด ไฟแบตหมด หน้าดำเลย
บ่เป็นหยังดอกมีขาแล้วเนี่ย เอ้ย อันนี้ข้าวอะไรสวยจัง โอ้ยข้าวหอมมะลิเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวที่หนึ่งนี่แซ่บคักนี่สุรินทร์จังซี่ล่ะมีแต่ข้าวแซ่บๆ
ข้าวหัวมะลิ
เปิดเลย
ตีนี่สุกยัง
ขาวแล้วเด้อพี่น้องขาวแล้ว
คนดำก็ดำอยู่หัน คนดำก็ดำอยู่หันแล้วเนาะ
ไอ้คนขาวก็ขาวเด้อไอ้คนดำก็ดำแหม
ไปเอา
นะ
ไปหน่อย
ลูกบนเหนือ
ถูกแล้วกินเลย
น้ำจิ้มไอ้เล็กๆจัง
โอ้ยได้ขาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ขวดมันก็มีบอก
แต่ว่าอร่อย
อะไรเออจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มจานนั้นอร่อย
มาเด้อเข่าจ้ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวน้ำเนื้อย่าง ห่อนข้าวก็ห่อนหมูก็ห่อนโอ้ย
ถ้ากินข้าวพร้อมผลไม้ในห้างนะ กินเนื้อย่างพร้อมผลไม้
จิ้มกับแตงโม
มันจะลวกปาก
ผู้กำกับ
น้ำจิ้มแบบ
มันจะลวกปาก
อ้าวน้ำซุปกันเด้อพี่น้องเอ้ยมันแห้งแล้ว นี
พอแล้ว
่
มันจะหล่นไม่เอียงค่ะ
อืม
นี่กับข้าวอ่ะ
อ้าว
ใครจะเอาอ่ะ
น่ายังไม่เอา
ทั้งไทยทั้งลาวทั้งเขมรทั้งช่วยพร้อมพี่น้องเอ้ย
ได้เมื่อล่ะเอายายแก๊สช่วย
อร่อยแปลว่ายังไง
อร่อย
ภาษาสวย
มาเด้อมาเด้อจานนายางเด้อจ้า
มั่ว
จะบอกถืออยู่
แคปชั่นแคปชั่น จอนายางจอนายาง
จ้า
จานนะย่าง
จ้าในย่าง
เด้ไม่ได้จานายางมาจากระลองจมเนียเด้อ ผิดเลยอ่ะ
จ้าในย่างแอมได้แล้วเนี่ย
ไปซื้อแกงที่ไหนตลาดเหรอ
ภาษาสวย ถูกแล้ว
ลูกซวยพี่น้องเอ้ยลูกซวย
ให้มักม่วงนะให้มักม่วง
ลูกซวยน้ำลูกเขมรน้ำลูกลาวน้ำ
โอ้โหทุกคนสามชั้น มันๆเลย
อ่ะ เดี๋ยวชนะแล้วกินหรอ
เกลข้าวไหม
เลยตักว่าจะตักให้ลุง ไม่ลุงจะเอาผัก
นี่ให้พ่อมานั่งนี่ก็ได้นี่
ไม่ป้าจะตักให้ลุง
อ๋อนี่มันก็มาจากนี่
เพิ่นบอกกินเนาะ เพิ่นต้องเอาไปให้เพิ่นสวย
เนี่ยผักที่นี่เต็มเลยสิ
ข้าวโพด
เราต้องเราออกสื่อนิดนึง โอ้ยพี่น้องเอ้ยสามชั้นมันสุกบ่ทันเหรอเด้อบัดนี้
บางตึกอันเป้ที่บางนั้นเอาเกลือนะ
ตักเนื้อย่างมาเด้อจ้า ทางนี้ผักหลาย
ผู้มักผัก
ก็ เดี๋ยวขอจบคลิปไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เสียงดังในจังเลยเด้อพี่น้อง ก็ขอเราสามคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีจ้
สวัสดี
สวัส
า
จ้า
ดีจ้า
แปลว่า
Happy birthday to you อ่ะเปล่านี้ด้วยสัตว์เก็บไว้ตั้ง้นานแล้วตั้งแต่นานแล้วเนี่ย
โอ ยประกาศมากินเฉยๆก็พอแล้ว
เป่าเป่าก่อนเค้กซาสกิ
โอเคซาสกิโอ้โอ้ยน้ำบดับ
อืม
โอ้ ย เย้ไหมกินเค้กค่ะ
อ่ะ
โอ้ดูหน้า
อ่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะ